ขอสวัสดีทุกท่านครับเฮาอยู่ที่ปั้มปตทพยัคฆภูมิพิสัยครับ นี่คือคาเฟ่อเมซอนครับ Welcome to พยัคฆภูมิพิสัย District มหาสารคาม Province. Today it's Valentine Day and we are at Cafe Amazon in PTT gas station in มหาสารคาม So today we got a new promotion ครับ I gonna show you about the promotion of the Valentine Day.
มันมีนี่ I love you I love coffee be my XOXO อ่ะ
อ๋อ นี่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 
มาว่าอันนี้น่ารักเนี่ย
เอาแล้วทำไงถึงจะได้
อะไร ก็เปลี่ยนไงบอกน้องเขาขอเปลี่ยนไง
อ๋อ Year of Love ส่งต่อสิ่งดีๆ ปีแห่งความรักด้วย magnet นี่ครับ If you order one of the drink, you got the magnet. Be my so so sweet, I love coffee, love you, take care. เมื่อลูกค้าซื้อเครื่องดื่มชนิดใดก็ได้ขนาดใดก็ได้1ชิ้นฟรี magnet ครับ สุดยอด มีให้สะสม 6 แบบ เฉพาะวันที่ 14 กุมภาพันธ์เท่านั้นครับ Only Valentine Day นี่ครับ ผมสั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้ So I got magnet now. I love coffee here. ขอบคุณมากๆครับ สวยงามครับ ให้ทุกคนมาลองสั่งเด้อวันวาเลนไทน์